ท่านกำลังรับฟังสถานีเปลี่ยนระบอบ สู่ทางออกประเทศไทย เพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทย
สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับวันนี้มีข่าวด่วน ข่าวสำคัญมาอัปเดตพี่น้องนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเราเข้าวันที่4แล้วนะฮะวันที่4เดือน สิงหาคม 2565 ขณะที่ผมพูดอยู่นี้ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาในประเทศไทยช่วงเช้านะ 7:37 น.ก็เดี๋ยวจะนะ พรีเมียร์ให้นะครับก็นะส่งขึ้นสดๆให้พี่น้องได้ฟังพร้อมๆกัน ตอน 11 นาฬิกานะครับ หัวข้อวันนี้ที่ผมให้ไปเนี่ยนะก็คือเมื่อพญาอินทรีร่อน มังกรรำคือขณะที่พูดกันอยู่เนี่ยนะมันมีปรากฏการณ์สำคัญนะ ปรากฏการณ์สำคัญที่ว่าเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันนะ คือถ้ากว้างๆภาพกว้างๆเนี่ย ปรากฏการณ์สำคัญของ รัสเซียปูติน แล้วก็ ไบเดนเนี่ย มีคล้ายกันอยู่อย่างหนึ่ง คืออยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ กับการที่นะจะต้องชี้แจง ให้กับสภาแล้วก็จะมีการ ในวันเลือกตั้งนะ ผู้นำความเป็นผู้นำของปูตินกับของสีจิ้นผิงเนี่ย เข้าใจว่าใกล้ๆกันนะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีการประชุม นะครับ โดยเฉพาะสีจิ้นผิงเนี่ยอยู่ในช่วงที่ต้อง เรียกว่าทำให้คะแนนนิยมทุกอย่างเนี่ยขึ้นมาอยู่ในจุดสูงสุดให้ได้ ภายในเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเรื่องการเสียหน้าเสียท่าเนี่ยทั้งปูตินแล้วก็ทั้ง สีจิ้นผิงเนี่ยเสียไม่ได้ พอมาทางอเมริกาเองเนี่ย ประธานาธิบดีไบเดนเองก็นะอยู่ในช่วง2ปีครบ2ปีแล้วเดือนพฤศจิกายนนี่เหมือนกันนะ ก็จะมีการเลือกตั้งเหมือนกัน เขาเรียกว่า mid term นะ กลางสมัย2ปีครั้งหนึ่ง ก็เรียกว่าตัว นะบุคคลสำคัญในสภานะคอนเกรสเนี่ย ก็จะต้องมีการเลือกเพราะเสียงเนี่ยมันก้ำกึ่งกันนะใครได้เปรียบก็จะดันนโยบายเป็นแนวทาง ที่จะเป็นประโยชน์ตามที่ตัวเองเห็นควรนะ ทีนี้นะเมื่อมันเกิดปรากฏการณ์อย่างเงี้ยนะ การเดินทางของ แนนซี่ เพโลซีซึ่งเป็น House Speaker นะเป็น ถ้าเทียบไปก็ประมาณสภาผู้แทนราษฎรนะสภาล่างนะ ก็ เรียกว่านะตอนนี้เป็นช่วงจะเลือกตั้งเนี่ย คะแนนเสียงของฝั่งเดโมแครตฝั่งประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยกำลังตามหลังเพราะฉะนั้นนะก้าวย่างต่างๆเนี่ยมันจึงสำคัญมาก แล้วในการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ถ้าเกิดว่า นะทางฝั่งของเดโมแครต เสียที่นั่งไปแล้วกลายเป็นเสียงส่วนน้อยเนี่ยแนนซี่ เพโลซีก็จะอยู่ในตำแหน่งนะเป็นครั้งสุดท้ายตอนนี้เธออายุย่ำเข้าไป80แล้วเนี่ย ก็โอกาสที่จะหวังเข้าขึ้นอีกสมัยนี่มันไม่แน่นะ แต่ว่าอีก2ปีข้างหน้าโอกาสที่จะได้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ย นะถ้าไบเดนท่าทางจะไปไม่ไหวเนี่ย แม้ว่าเพโลซี่เนี่ยนะ แนนซี่เพโลซี่เนี่ยจะอายุมากกว่าแต่ว่าร่างกายดูจะแข็งแรงกว่านะ ก็ เขาวิเคราะห์กันว่าอย่างนั้นก็ต้องดูกันต่อไปนะ ที่การไปที่ไต้หวันเนี่ยจีนก็ขู่นะขู่อย่างแรงเลยนะเพราะเขาถือว่าเป็นเรื่องหน้าตาสีจิ้นผิงจะโดนลูบคมไม่ได้ สีจิ้นผิงก็มีวาระต้องไปตอบในที่ประชุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดเรื่องเศรษฐกิจซึ่งกำลังย่ำแย่มากเนี่ย นะครับ แล้วก็นโยบายไต้หวันนะ ก็จะต้องมีอะไรไปโชว์นะไม่งั้นเนี่ยความเป็นผู้นำจะกระทบกระเทือนได้ ก็ยอมเสียหน้าไม่ได้การที่แนนซี่ เพโลซี่นะแม้จะมีคำเตือนมาจากจีน นะ ไม่ยอม แล้วจริงๆประโยคที่สีจิ้นผิงได้พูดกับประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็คือบอกว่าอย่าเล่นกับไฟนะขู่มานะพอขู่มาปุ๊บเนี่ยนะ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เขาคุยกันสองคนนะ ก็หลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยนะ แนนซี่ เพโลซี่ก็ปูดข่าวออกมาว่าจะไปไต้หวันนะจะไปไต้หวัน แล้วในการเมืองเนี่ยเขาบอกมันไม่มีอะไรบังเอิญผมเลยอยากให้พี่น้องดูกันนิดนึงนะ ว่าเมื่อวันที่2นะ timing มันเนี่ยนะแม่มัน ผู้นำของทาลิบันเนี่ยไอ้อัลไกดะนะ ซึ่งสนิท สนมกับบินลาเดนนะ ก็พอบินลาเดนเสียชีวิตปุ๊บแกก็ขึ้นมาเป็นผู้นำ ก็เป็นคนวางแผน นะครับก่อการร้ายนะมองอเมริกาเป็นเป้าหมายนะ และอเมริกาเนี่ยเขาก็ถือว่าใครก็ตามนะเมื่อเป็นศัตรูของอเมริกาเนี่ยผ่านไป10ปี20ปีนะไม่สนนะถึงเวลาเขาไม่สนหน้าอินหน้าพรหม และเทคโนโลยีที่ใช้ฆ่าเนี่ยเป็นโดรนที่ลอบเข้าไปนะไปอยู่ในอัฟกานิสถานเนี่ย แล้วฆ่านะในลักษณะที่ ลูกเมียที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ย นะครับ ไม่ได้เสียชีวิตเลยนะ มันละเอียดขนาดนั้นนะ ส่งสัญญาณแสดงแสนยานุภาพนะ แล้วว่าแล้วนะครับ เพโลซี่ก็ เดินทางเข้าไต้หวัน ไปเป็นประเทศแรกด้วยนะครับโดยไม่ได้สนใจ นะทางจีน แล้วด้วยความเชื่อมั่นว่านะ จีนเนี่ยยังไงเสียเนี่ยเอานะเครื่องบินไปหึ่มๆเนี่ย คงจะไม่กล้าถึงขนาดว่านะทำร้าย หรือว่าไปเฉียดใกล้เครื่องบินที่ผู้นำประเทศสูงสุดอันดับ3เนี่ยนะ ในคิวที่จะเป็นประธานาธิบดีถ้าเกิดว่าไบเดนเป็นอะไรไปนะ คามาลาแฮร์ริสนะขึ้นเบอร์2แล้วเนี่ยแนนซี่เนี่ยแนนซี่เพโลซี่แกเบอร์3เป็นบุคคลสำคัญมาก ก็ปรากฏว่าไปเนี่ยนะไปเจอไม่ใช่ไปธรรมดานะไปเจอระดับ ประธานาธิบดีไปเจอโอ้ยบุคคลสำคัญทั้งนั้นเลย แล้วยังไม่พอยังมีคำประกาศที่หนักแน่นมากว่า อเมริกาเนี่ยนะยืนอยู่ข้าง ไต้หวันชัดเจนมากนะ เรื่องความมั่นคงเรื่องเสรีภาพในการจะขับเคลื่อนเนี่ยนะ ในภูมิภาคนะทะเลจีนใต้แถวนั้นนะช่องแคบไต้หวันนะ ถือว่าใครจะไปยึดไปครองนะละเมิดอธิปไตยของกันโดยที่ทำแต่ฝ่ายเดียวเนี่ยอเมริกาก็ไม่ยอมอยู่แล้ว จีนทำอะไรได้ครับ จีนนี่เสียหน้าไม่ได้ครับเราก็ต้องนะเข้าใจบริบทมัน นะครับอันนี้ มีคนเขาทำไว้นะครับอันนี้ก็ให้เครดิตไปกับ CNN นะ CNN ได้นำเสนอนะว่าทันทีที่ นะ ปรากฏข่าวว่าทางแนนซี่เพโลซี่เนี่ย ได้เข้าไปเหยียบบนแผ่นดินไต้หวันเนี่ยจีนก็เอานะเครื่องบินรบเนี่ยมาบินวนอยู่ในเขตบริเวณที่เป็นเขตที่จริงๆก็คือถ้าเป็นสงครามก็ต้องยิงกันแล้วนะรอบไต้หวันเลยนะ เนี่ย แล้วขณะเดียวกันเมื่อเรา ไปมองที่ภาคพื้นยุโรปวันนี้นะ ที่ภาคพื้นยุโรปเนี่ยมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นแล้วนะครับ นั่นก็คือ นะครับก็คือว่าสองประเทศที่ได้สมัครเข้าร่วมเนโต้เนี่ยนะครับ นะ ก็คือสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์เนี่ย ตอนนี้นะครับอเมริกาในคอนเกรสนะครับโหวตผ่านไปเรียบร้อยแล้วฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนนะ ก็ภาษาที่ใช้นะครับแนนซี่เพโลซี่แกก็ เรียกว่า เต็มๆนะสกอร์เต็มๆเลยนะแล้วก็ยืนหยัดในเรื่องว่าวันนี้โลกเราเนี่ยนะมันต้องสู้กันระหว่างโลกเสรีประชาธิปไตยกับนะรัฐที่มันเป็นทรราชนะ รัฐที่มันเป็นเผด็จการ นะใช้อำนาจ นะโดยไม่ชอบนะกดขี่ข่มเหงหรือว่าไปก้าวร้าวต่อผู้อื่น นะพวกบ้าอำนาจทั้งหลาย นะครับ ก็มีการโหวตนะที่อเมริกาส่งสัญญาณชัดเลยว่าโหวตให้ กับทาง ฟินแลนด์และสวีเดนนี่เข้าร่วมเนโตได้ ซึ่งหลังจากนั้นก็นะแต่ละประเทศก็จะต้องมี นะครับนโยบายมีเขาเรียกอะไรนะ มีมตินะครับ ต้องเห็นด้วยกันทุกประเทศว่าอย่างนั้น นะซึ่งตุรกีที่ท่าทางจะอ่อนแอนิดหน่อยนี่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ ฟินแลนด์สวีเดนเข้ามาร่วมเนโต นะครับทางยุโรปเนี่ยก็เรียกว่า นะครับเป็นความเหนียวแน่นกันของ ทางฝั่งเนโตนะครับ ผมฟังนะการวิเคราะห์ของเอลเมอร์ยินนะครับซึ่งแกเป็นคน ฮ่องกงนะแกไปลี้ภัยอยู่ที่เข้าใจประเทศอเมริกาเนี่ย แกก็ให้สัมภาษณ์ในรายการของคนซึ่งคนอินเดียนะ เขาวิเคราะห์ไว้ว่านะครั้งนี้จีนก็คงรักษาหน้านั่นแหละนะครับต้องรักษาหน้าแต่ว่าไม่น่าจะกล้าประกาศนะทำสงคราม เพราะแม้ว่านะกำลังพลเนี่ยเมื่อกี้ผมดูนะ มีการเปรียบเทียบเนี่ยคือเรียกว่าไต้หวันเนี่ยสู้ไม่ได้ทุกทางนะครับกำลังพลอาจจะ1 ใน 10 1 ใน 8 1 ใน 5แล้วแต่ด้านไหนเนี่ยคือสู้ไม่ได้เลยเนี่ย แต่เนื่องจากว่าประเทศไต้หวันเนี่ยมันเป็นประเทศที่นะ ถ้าจะยกพลขึ้นบกเนี่ยมันยกขึ้นยากมากเพราะว่า ชายฝั่งเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่จะเป็นหาด นะยกพลขึ้นมานะครับแล้วสมัยนี้การจะไปยึดโดยที่เอาทหารไปครองอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่าย นะครับลอยต่องแต่งอยู่ในทะเลก็จะตายอยู่ในนั้นแล้วถ้าประกาศนะแม้กระทั่งการซ้อมรบเนี่ยเรือนะเอกชนเรือพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ย ก็จะนะข้ามไปอยู่ ไปสู่บริเวณนั้นไม่ได้ มันก็กระทบ แล้วถ้าเป็นสงครามมาจริงๆจีนอาจจะคุมบริเวณนั้นสมมุติว่าคุมได้เนี่ยแต่ว่าจีนเนี่ยจะต้องใช้น้ำมันนะสินค้าต่างๆ ทั้งเข้าทั้งออกแล้วนะ จากยุโรปนะครับจากอเมริกาใต้จากทั่วโลกนะ มันต้องมาผ่านที่ช่องแคบมะละกาที่สิงคโปร์ ซึ่งก็แน่นอนแล้วครับนะจีนเนี่ยถ้าจะคุมได้ก็คุมบริเวณน่านน้ำรอบบ้านตัวเองนั่นแหละนะ รอบบ้านตัวเองแต่ไอ้ประเภทถ้าจะนะถึงขนาดจะยกพลออกมาแล้วก็มาคุมพื้นที่ใหญ่เนี่ย นะครับมัน ศักยภาพก็ยังไม่ถึง นะครับยังไม่ถึง เขาก็วิเคราะห์นะครับว่า มีหลายท่านก็วิเคราะห์ว่าถ้าจีนเนี่ย นะจะสู้อเมริกาได้เนี่ย มันก็คงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง นะครับใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง อย่างต่ำก็5ปี7ปีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คงแค่รักษาหน้ารักษาตา แต่นี่โลกเราวันนี้เนี่ยนะครับ เราจะนิ่งนอนใจไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ แป๊บนะฮะรู้สึกหน้าจอเหมือนไม่ตรง สิ่งที่เกิดมันพลาดกันแป๊บเดียวเนี่ยนะมันเล่นกัน หนักเลยนะฮะ ถล่มกันหนักเลย ก็สงครามก็ไม่น่าจะเป็นผลดีกับใครนะ ทีนี้ผมใช้หัวข้อว่าเมื่อพญาอินทรีร่อนมังกรรำเนี่ย นะ คือผม จะชวนพี่น้องคิดว่า อเมริกาเนี่ยนะ แนนซี่เพโลซี่เนี่ยไปเนี่ย นอกจากวัตถุประสงค์การเมืองในประเทศแล้วเนี่ย ผมว่าสัญญาณ ของการส่งสัญญาณไปที่จีนหรือจะเป็นตัวล่อ นะครับ ตัวล่อดูว่าจีนเนี่ยจะเป็นยังไงที่สำคัญคือหักหน้าสีจิ้นผิงอะอุตสาห์ขู่นะ แล้วระวังเล่นกับไฟเดี๋ยวจะโดนไฟลวกอะไรเงี้ยนะไฟไหม้เอา อเมริกาเนี่ยทำนิ่มๆเลยไม่ได้ตอบโต้นะไบเดนไม่ตอบโต้อะไรเลย นะครับ แล้วก็ ไปก็เหมือนไม่ให้ราคานะไม่สนใจคำเตือนไม่ได้พูดถึงคำเตือนอะไรนะไบเดนก็พูดว่าก็เป็นสิทธิ์ของเธอที่จะไปห้ามไม่ได้เพราะศักดิ์ศรีนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ House Speaker เนี่ย นะเรียกว่าเป็นผู้นำทางด้านฝั่งนิติบัญญัติ ฐานะก็เท่าๆกับไบเดนซึ่งเป็นผู้นำของ ฝ่ายบริหาร นะ จะไปเจ้ากี้เจ้าการกันไม่ได้แม้จะเป็นพรรคพวกเดียวกันอยู่พรรคเดียวกันนะ ถือก็ใช้การเมืองอธิบายอย่างนั้น แล้วก็จริงๆเนี่ยนะ พอไปดูการวิเคราะห์ของผู้ที่รู้จริงๆในเรื่องของ พันธสัญญานะของอเมริกาที่มีต่อจีนเนี่ยนะ ที่ว่านะ One China Policy เนี่ย พอไปเช็คกันจริงๆแล้วเนี่ยเอาไปมากลายเป็นว่า รัฐสภา นะหรือสภาคองเกรสของอเมริกาซึ่งเป็นตัวอนุมัติให้เป็นตัวบทกฎหมายเนี่ย ไม่ได้ลงนามประกันเอาไว้นะ เป็นเพียงข้อตกลงคำมั่นสัญญาที่ คิสซินเจอร์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ ตอนนั้นเนี่ยไปตกลงกับผู้นำของจีนตอนนั้นเป็น ผมจำชื่อไม่ได้ใครว่านะ ก็ไปแค่ตกลงกันไว้ว่า อเมริกาเนี่ยยอมรับนะว่า จีนเนี่ยมันเป็นหนึ่งประเทศนะ One China Policy แต่เนื่องจากไม่ได้มีการลง สัตยาบันหรือว่าลงนะรับกันเป็นตัวบทกฎหมายเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดอเมริกาจะกลับคำแล้วก็ไปยอมรับ ไต้หวันเป็นประเทศเนี่ยมีสิทธิ์จะทำได้นี่ก็เป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยพูดถึง นะครับ แต่ถ้าทำอย่างนั้นก็แปลว่าพร้อมระเบิดกันแล้วครับพร้อมจะเล่นงานกันพร้อมจะรบกันแล้วนะจีนเองในยุคนี้เนี่ยก็คงยอมไม่ได้แต่ว่าจะทำอะไรอเมริกานี่น่าจะลำบากใจ ไอ้ที่จะไปบุกยึดไต้หวันเลยเนี่ย ก็ต้องนะรู้ว่า รัสเซียทำเนี่ยเสียหายขนาดไหน เศรษฐกิจจีนจริงๆอ่อนมากถ้าเกิดว่าจะเปิดแนวรบกับอเมริกาจริงๆวันนี้ยังชนะไม่ได้ นะครับ การลงทุนนะที่จะไปเอาไต้หวันเนี่ยการรบมันจะยืดเยื้อแล้วถ้าโดนบอยคอตจากทางเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ย นะครับวันนี้ก็แย่อยู่แล้วนะ ก็เนี่ยโลกเรามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็น่าจะต้องถูลู่ถูกังกันไปนะ จีนก็คงจะม้ำมึกอยู่ในใจนะเฮ้ยนะ สักวันเถอะฉันจะโตแล้วฉันจะต้องถล่มแกให้ได้อะไรเงี้ยยิ่งแค้นหนัก โลกเรามันเป็นอย่างนี้พี่น้อง มันเป็นอย่างนี้ <coughs> ใครก็ยอมใครไม่ได้ต่างคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเองจีนก็บอกว่าเฮ้ยแผ่นดินของฉันอย่ามายุ่งและท้ายที่จริงก็คือบริเวณนั้นเนี่ย นะมันก็คือ เรียกว่า ให้นะเป็นแดนกันชนนะแต่เป็นกันชนที่ที่สุดแล้วเนี่ยมีแต่ทะเลจีนใต้หรือช่องแคบไต้หวันเท่านั้นที่กั้นระหว่างตรงนี้ ไต้หวันนะครับ ถ้าได้ไต้หวันเนี่ยได้ทั้งทางเศรษฐกิจนะการค้าการขายการลงทุนเม็ดเงินต่างๆได้เทคโนโลยี ได้แผ่นดินเนี่ยจุดยุทธศาสตร์สำคัญเนี่ย นะมันเป็นตัวป้องกันแผ่นดินใหญ่เลยให้เรือของต่างชาติเข้ามาไม่ได้แต่อเมริกาก็ถือว่าช่องแคบตรงนั้นเนี่ยนะ12 ไมล์ทะเลก็เป็นของไต้หวันเพราะจีนจะเข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วช่องแคบตรงกลางนั่นรวมถึงทะเลจีนใต้ก็เป็นช่องแคบนานาชาติที่ทุกคนเนี่ยเดินเรือกันได้นะจะมายึดเป็นของตัวเองไม่ได้12 ไมล์ทะเลตามหลักกฎหมายสากลเขียนไว้ก็เป็นของอยู่แต่ตรงกลางนะจะมีเรือดำน้ำอเมริกาไปนะแล่นตรงนั้นมันก็ไปได้อะไรเงี้ย จีนก็รู้สึกนะ เป็นอันตรายแล้วถ้าจะใหญ่จริงเนี่ย ทางออกของตัวเองมีไต้หวันจ่อคอหอยอยู่มีญี่ปุ่นจ่อคอหอยอยู่เนี่ยมันก็เป็นมหาอำนาจไม่ได้ถ้าคิดจะใหญ่เนี่ยเขาก็จำเป็นจะต้องนะทำตรงนี้ นะครับ นะก็บ้านเมืองเนี่ยมันโลกมันเป็นอย่างนี้นะวันนี้ก็รำป้อไปนะเพราะว่าขายหน้าไม่ได้ แต่นะก็ต้องดูนะว่าจีนจะทำอะไรมากกว่านั้นเพื่อรักษาหน้า นะครับหรือว่าจังหวะเหมาะปุ๊บเอาเลยรวบเลยปูตินมันก็รวบคาราคาซังก็ไม่เป็นไร นะ อย่างน้อยเนี่ยนะได้ใจคนจีนอะไรเงี้ยมันไหนๆก็ต้องแตกกันแล้วก็แตกไปเลยเนี่ยนี่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เอามาเล่าพี่น้องฟังก่อน ส่วนที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะ สั้นๆก็แล้วกันว่า นะ วันนี้นะ มันน่าสนใจตรงที่ว่าการคุมม็อบเนี่ยนะ มันเป็นคนของทางรัชกาลที่10ชัดๆนะ ผมได้ดูประวัติของ นะ ตอนนี้เขาเป็นผบ.สูงสุดนะ ได้ดูประวัติของแกแล้วเนี่ยโอ้โห เป็นสายตรงของทาง นะรัชกาลที่10เลยนะ เป็นสายตรง หมายความว่านะเขาแต่งตั้งกันขึ้นมาเขาเลือกกันขึ้นมานะแล้ว ใน คำประกาศนะพรกฉุกเฉินนะมีการเพิ่มโทษด้วยนะสำหรับคนที่ฝ่าฝืนจะไปชุมนุมเนี่ย นะ มีการเพิ่มโทษนะ แล้วจริงๆเนี่ยคนที่จะประกาศอะไรตรงนี้จริงๆเนี่ยควรจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรี หรือก็รัฐมนตรีกลาโหมก็ได้นะโทษทีนะกลาโหมก็ได้แต่นี่ผบ.สูงสุดซึ่งโดยทั่วไปเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีอำนาจอะไรแล้วจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการพลเรือนนะ โรคติดต่อเนี่ยไม่ใช่ให้นายทหารเป็นคนมาประกาศ นะครับรับสนองเนี่ย แล้วมันเริ่มจะมีลักษณะของการประกาศแต่งตั้งอะไรบางอย่างโดยที่ไม่มีคนรับสนองนะ รัชกาลที่10เนี่ยมันเริ่มมีอะไรหามๆมากขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเรื่องราวเนี่ยนะเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ คือเป็นสายตรงกับทางรัชกาลที่10เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็แปลว่ารัชกาลที่10ต้องการคุมเกม ถ้าประยุทธ์อยู่ได้หรืออยู่ต่อไม่ได้คนที่คุมต่อต้องเป็นทหารนี่สัญญาณมันบอกมาแล้วนะ แล้วทหารที่จะขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นทหารที่ไม่ใช่ ประยุทธ์ประวิตรอนุพงศ์เป็นคน นะเลือกขึ้นมา แต่รัชกาลที่10ตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ย ฉันเลือกเอง แล้วประยุทธ์ดิวตรงนะประยุทธ์แกก็อวดว่าแกดิวโดยตรงนะแกรับใช้เต็มที่อะไรเงี้ยแต่วันนี้ประยุทธ์ท่าทางงอนแง่นจะไปไม่รอดเนี่ย นะครับเขาก็ต้องมองตัวใหม่เผื่อไว้ นี่คือการเมืองบ้านเรานะ แล้ววันที่24เนี่ยเห็นท่าทางว่าคุณจตุพรก็บอกว่าถ้าไม่ไปต้องไล่นะ ครับมันก็คง นะเป็นช่วงที่การเมืองเราก็เดาออกมันต้องมีการเผชิญหน้า แต่จะใช้ความรุนแรงหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่ผู้เกี่ยวข้องว่าจะมีจิตสำนึกขนาดไหนรู้สถานการณ์แล้วก็เลือกทางที่มันควรจะเป็นเลือกสันติสุขนะ มากกว่าที่จะเลือกการเผชิญหน้านะ ถึงเวลาครบ8ปีแล้วจริงๆมันก็ต้องไปถ้าไปมันก็อาจจะจบได้ง่ายๆ แต่ว่าการเมืองมันก็ยังไม่จบหรอกมันก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะครับต้องมันก็ไม่จบง่ายๆ เช่นเดียวกับ ทั่วโลกนะครับก็คือหงส์รอดมังกรรำเนี่ยแล้วมีหมีขาวนะอาละวาดใหญ่ นะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับดูกันต่อไปขอบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ